สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับปอนเต็นท์ปอนรถสวยนะครับวันนี้นะครับเรามีรถเข้าใหม่นะครับจะมารีวิวให้ชมนะครับ ก่อนเข้าชมรีวิวนะครับทางเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากคันนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับจะเป็น Isuzu นะครับ 1.9 นะครับ เป็นตัว Z นะครับตัวท็อปนะครับ คันนี้นะจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับปี2017นะครับตัวยกสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากไฟหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับไฟหน้าคันนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับจะเป็นไฟลูกแก้วนะครับมาพร้อมไฟ daytime นะครับเวลาสตาร์ทเครื่องกลางวันนะครับหรือกลางคืนก็จะติดตลอดนะครับ กระจังหน้านะครับคันนี้นะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับตาอีซูซุนะครับก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งด้านหนึ่งนะครับไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับเป็นไฟลูกแก้วนะครับมาพร้อมไฟ daytime นะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับก็คือจะมีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ ฝาครอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมโครงสร้างภายในห้องเครื่องต่อ เริ่มจากน็อตฝากระโปรงก่อนเลยนะครับนี่นะครับน็อตสวยมากนะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ น็อตแก้มนะครับนี่นะครับน็อตเดิมเลยนะครับให้ดูสีง่ายๆเลยนะครับสีด้านในกับด้านนอกนะครับจะค่อนข้างต่างกันมากนะครับต่อมานะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงตะเข็บเม็ดอาร์คนี้ต่อนะครับ จะมีจุดเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวหนังสือนะครับ RS RH นะครับคมชัดมากนะครับ นี่แล้วก็มาดูคานตรงนี้ต่อนะครับจะมีรอยนูนๆเม็ดอาร์คนะครับนี่ครับขึ้นเป็นจุดๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหน้านี้นะครับน็อตคานหน้านะครับน็อตเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ นี่นะครับรอย QC นะครับ ตรงตัวล็อกฝากระโปรงยังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ต่อเลยนะครับ น็อตอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่นะครับไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ น็อตเม็ดอาร์คเดิมนะครับ แผ่นเพจนะครับเดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพจต่อเลยเพจนะครับพลาสติกนะครับที่อยู่ข้างบนแผ่นเพจนี่ยังอยู่เลยนะครับรถสวยมากนะครับคันนี้ แล้วก็เม็ดอาร์คนี่นะครับตรงนี้นะครับ2จุดยังอยู่ฝั่งนี้จะเป็น LH นะครับตัวหนังสือคมชัดมาก นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวหนังสือ LH ต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตะเข็บด้านนี้ต่อนะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ คมชัดเจนนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ ต่อมานะครับติ๊กเกอร์นะครับติ๊กเกอร์ที่ฝากระโปรงนะครับติ๊กเกอร์เดิมนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะจะเป็นตัวท็อปพิเศษนะครับก็คือจะมีไฟเลี้ยวกระจกข้างนะครับมากับรถเลยนะครับ แล้วก็ประตูนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น smart key แล้วนะครับก็คือเราสามารถ ล็อกรถนะครับโดยการกดปุ่มนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับก็จะล็อกเลยนะครับเนี่ยจะเปิดไม่ได้นะครับเวลาเรา คล้องมือเข้าไปนะครับรถก็จะเปิดเองอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาชมแผงประตูด้านข้างต่อนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับคันนี้นะครับจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับตกแต่งด้วยเมทัลลิกนะครับสีดำนะครับมือเปิดนะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็กระจกปรับไฟฟ้า4บานนะครับ ขึ้นลงออโต้นะครับเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับ ด้านข้างต่อเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับสปอร์ตตัวถังเรียงตรงสวยงามคมชัดนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูด้านข้างต่อนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับเรียงตรงนะครับ อีสุนะครับให้เราดูรอยเว้านะครับตรงนี้นะครับครึ่งหนึ่งนะครับจะเป็นรอยเว้าครึ่งหนึ่งนะครับจะมีทั้งหมด4บานนะครับต้องมีทั้งหมด4บานเลยเดี๋ยวเราไปดูบานอื่นต่อ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างบานหลังต่อนะครับ ด้านบนนะครับเม็ดอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับเรียงตรงสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราเปิดรอยเว้านะครับด้านข้างให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราดูกันด้านฝั่งนี้มีไหมนี่นะครับรอยเว้าจะอยู่ตรงนี้นะครับประมาณตรงกลางประตูนะครับ จะเป็นรอยเว้าครึ่งวงกลมนะครับ จะต้องมีทั้งหมด4บานนะครับตรงนี้ ต่อมานะครับโครงสร้างนะครับกากบะด้านข้างนะครับ เดี๋ยวกล้องซูมเข้าไปเลยนี่นะครับจะมีเม็ดอาร์คนะครับ เรียงลงมาเลยนะครับ ถ้ากากบะไม่เคยแกะนะครับเม็ดอาร์คจะต้องอยู่ครบนะครับด้านข้างตรงนี้ รอยซีลที่นูนๆตรงนี้จิกเข้าไปได้นะครับมันจะนิ่มๆนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับคันนี้นะครับจะได้แคลิบอยมาแล้วนะครับลูกค้าติดแคลิบอยมานะครับอันนี้ก็มูลค่าเกือบ 40,000 บาทนะครับเพราะว่ามีทั้ง rack บนแคลิบอยนะครับแล้วก็จะมีไฟอุปกรณ์เสริมที่ติดมากับแคลิบอยด้วยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาชม ด้านหลังต่อนะครับไฟท้ายนะครับคันนี้นะครับก็จะมาเป็นแบบ LED แล้วนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Z นะครับ ZP Size นะครับDDI นะครับก็คือจะมีขีดตรงกลางคำว่า P Size นะครับก็คือจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับคันนี้ แล้วก็มือเปิดด้านหลังนะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับอันนี้มากับรถเลยนะครับไม่ใช่เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านท้ายต่อนะครับนี่นะครับเม็ดอาร์คกับกระบะนะครับมันไม่มีร่องรอยการแกะนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ2จุดนะครับเราก็จะมีเม็ดอาร์คเรียงตรงข้างตรงนี้ด้วยนะครับเรียงตรงลงมาเลยนะครับต้องเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ด้วย นี่นะครับเม็ดอาร์ค2จุดนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดอาร์คด้านในตรงนี้นะครับเรียงตรงลงมาเลย เดี๋ยวเราเปิด liner ให้ดูนะครับด้านล่างนี่นะครับ กระบะนะครับสวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยสนิมนะครับ ลูกค้าค่อนข้างใช้งานดูแลดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกาบกระบะอีกฝั่งหนึ่งต่อเลยนะครับนี่นะครับจะมีเม็ดอาร์คนะครับตรงกาบกระบะนะครับ นี่นะครับเรียงตรงลงไปเลยนะครับเป็นหลุมๆนะครับ ต้องเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับถ้าไม่เหมือนนี่ให้สันนิษฐานกันเลยว่าอาจจะมีการแกะกาบกระบะออกแล้วนะครับอาจจะมีการชนด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างนะครับ บานหลังอีกฝั่งหนึ่งต่อ นี่นะครับเม็ดอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับเรียงตรงสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราแกะด้านข้างให้ดูนะครับ ด้านข้างที่ผมบอกนะครับจะมีรอยเว้านะครับนี่ตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับรอยเว้านะครับต้องมาดูตัวจริงที่รถนะครับจะเห็นชัดกว่านี้นะครับจะเป็นรอยเว้าครึ่งวงกลมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างบานสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ตัวถังเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยเว้าด้านข้างนะครับฝั่งนี้ต่อบานสุดท้ายนี่นะครับรอยเว้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นคล้ายๆครึ่งวงกลมนะครับ นะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในต่อเลยเรามาดู ภายในกันต่อเลยนะครับว่าออปชันภายในมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเบาะฝั่งคนขับนะครับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับแต่ฝั่งคนนั่งจะเป็นปรับมือนะครับ ปรับยกขึ้นยกลงนะครับได้6ทิศทางนะครับ มาพร้อมนะครับออปชันนะครับค่อนข้างเยอะมากนะครับ กระจกหูช้างนะครับพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับเรามาดูออปชันที่พวงมาลัยต่อเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับฝั่งขวานะครับจะมี cruise control มาด้วยนะครับเป็นตัวควบคุมความเร็วนะครับอันนี้กระบะนะครับมีตัว cruise control แล้วนะครับส่วนฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น multifunction นะครับไว้ปรับเปลี่ยนวิทยุนะครับจอนะครับคันนี้นะครับลูกค้าได้เปลี่ยนเป็น Android มาแล้วนะครับก็คือจะมี navi นำทางเหมือนเดิมนะครับแอร์นะครับจะเป็นระบบออโต้ละอันนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับก็เลยเป็นระบบออโต้ละเป็นปุ่มกดออโต้นะครับ ปรับองศาได้นะครับแล้วก็ เกียร์นะครับเป็นแบบออโต้นะครับ พร้อม เล่น manual ได้นะครับ เวลาเรายกมาฝั่งขวาตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถเล่น manual เกียร์ธรรมดาได้นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมออปชั่น push start ด้วย มีปุ่ม push start ด้วยนะครับ ความปลอดภัยคันนี้นะครับ ก็ถุงลมคู่หน้านะครับ แล้วก็เบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับสะอาดสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อ เบาะด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหนังสีดำเหมือนกันนะครับ สะอาดสวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ ออปชั่นคันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ